ไม่ครับ
ใส่อัดลูกปืนเข้าไปเลยวันนี้ นี่คือทีมงานของเรานะครับชุดเล็ก
ทีมงานชุดเล็กทีมงานชุดใหญ่เราจะอยู่ข้างหน้านะครับ เอ้ย ไอ้หน่อย
กินที่ได้ในย่าง
ตั้ง6 โมงเหมือนท้ายเมืองร้านแอด
รีวิว
โอ้โหโดน
ไฟแบบร้อน
มันยังไม่มีไฟนะมันเลยต้องได้กี่นะให้
ข้างหน้าเอาติด ไอ้นั่นน่ะไอ้ติดจักรยานที่ว่ามันล้อมันปั่นไปแล้วมันไฟเขา
ปั่นแล้วมีไฟเหรอ
ปั่นไปแล้วไฟ
ฮะ ไม่ยังนะ สาว รถเลยเบรกหน้าอยู่เห็นไหมเบรกหน้าอยู่ กูตั้งให้ใหม่
ไป
สอง มาตามหลังนะเด้อ
วันนี้เป็นการทดลองวันที่2ของเรานะครับกับรถสามล้อยกไฟฟ้า วันนี้เราจะมีทีมงานชุดเล็กคอยตามหลังมา
เราเส้นไหนนะยางเลยเนาะ ก็ปวด